สวัสดีครับ Infinity RC นะครับ คลิปนี้มารีวิวรถแมคโครบังคับสเกล1:12นะครับ ตัวนี้เป็นรถเก่านอกมือสองนะครับ แต่ก็สภาพยังสวยงามอยู่ ตัวนี้นะครับ1:12 KOMATSU PC 360 เหล็กตั้งคันน้ำหนัก 30 กิโลนะครับ มาดู detail รายละเอียดกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างรถคันนี้ ในส่วนของรายละเอียดช่วงล่างคันนี้นะครับ ช่วงล่างนะครับจากล้อนำมาถึงล้อขับ ขนาดอยู่ที่ 41 เซนติเมตรครับ ล้อขับนะครับ ตัว Final Drive จะเป็นมอเตอร์ brushless 3 สายนะครับ เหมือนเดิม roller นะครับ 7 ตัว carrier 2 ตัวไฟ track ที่ใช้นะครับ เป็นขนาด 5.5 มิลลิเมตรรายละเอียดของส่วนตัว body นะครับ หัวเก๋งนะครับ เปิดประตูได้ บานพับด้านข้างนะครับ สามารถเปิดได้หมด ฝากระโปรงนะครับ เปิดได้ ฝาข้างอีกด้านหนึ่งก็เปิดได้เหมือนกันครับ รถคันนี้นะครับติดตั้งชุดเสียงนะครับ แล้วก็มีจัดชั้นวาง speed control นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ESC แล้ว speed control ของปั๊มนะครับ ชุดนี้เป็นลำโพง รถคันนี้นะครับใช้วาล์วขนาด 3 ช่องนะครับ ปั๊ม 1 ตัว วาล์ว1ตัวนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็น rotation หรือว่าตัวมอเตอร์สวิงนะครับถือว่าเป็นรถมือสองที่สภาพยังสวยงามอยู่นะครับ boom arm บุ้งกีนะครับ เป็นงานตัดเชื่อมประกอบ ใช้กระบอก 4 ต้นนะครับ บุ้งกีฟัน 5 เขี้ยว รีโมทที่เราใช้นะครับ เราใช้เป็นตัว FS i6S นะครับ ตัว FlySky เป็นแบบ touch screen นะครับ วิธีเล่นก็เปิดรีโมทนะครับ กดปุ่ม power พร้อมกัน 2 ปุ่ม เมื่อขึ้นสถานะ warning แบบนี้ แสดงว่ามี stick ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เปิดใช้งานอยู่ให้ดันขึ้นให้หมดนะครับ นี่นะครับ และอย่างต่อไปนะครับ stick ตัวนี้เป็นชุดเสียงนะครับ ให้ดันลงมา 1 ครั้ง นี่นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มดันลงมา 1 ครั้งนะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวรถ แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ สามารถใช้แบต LiPo หรือว่าเป็นแบตลิเธียมไอออนก็ได้รถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป็น test ตัวนี้นะครับ แบตของช่างดีมนะครับ พี่ดีมวันทัศริเวิร์กช็อปนะครับ 0834491310 นะครับ สามารถผลิตแบตเตอรี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 11.1 12 12 โวลต์นะครับ 7.4 นะครับ ขนาดมิลลิแอมก็ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ เสียบแบตเตอรี่ไว้ท้ายรถ ของเราจะทำปลั๊กไว้ให้นะครับ 1 ชุด เสียบให้ตรงขั้วนะครับ ปิดฝา เมื่อเปิดรีโมทแล้วนะครับ ให้มาดูสวิตช์เปิดตัวรถนะครับ จะเห็นคันโยกสีแดงนะครับ ให้ดันลง 1 ครั้ง นี่นะครับ แล้วก็ดันขึ้น ก็จะขึ้นโลโก้ KOMATSU นะครับ วิธีปิดนะครับก็ดันลง แล้วก็ดันขึ้น นี่นะครับ ตัวรถก็จะปิดการทำงาน โลโก้ LED จอ LED ที่บอกสถานะจะบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อุณหภูมิของตัวรถ มาดูตัวรีโมทกันนะครับ stick ตัวแรกนะครับ SWA ก็จะเป็น ควบคุมของไฟส่องสว่างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นปั๊มนะครับเดี๋ยวเราตั้งค่าแบบ mix ไว้ การ mix นะครับก็จะเป็นการควบคุมร่วมนะครับ ระหว่าง servo กับตัวปั๊มโยกหนึ่งครั้งปั๊มก็จะทำงานหนึ่งครั้งนะครับ ปั๊มจะไม่ได้ทำงานตลอดนะครับ ต่อมานะครับ ชุดเสียงนะครับ เป็นตัวนี้ ดันลงมาหนึ่งครั้ง แล้วก็ดีดขึ้น นะครับ เป็น step กลางมันจะมี3 step 1 step ปิดแตรนะครับ step แรกแตร step 2สตาร์ทนะครับ แล้วก็ step ล่างก็เป็นปิดนะครับ นี่นะครับสตาร์ท ดันขึ้น นี่นะครับ ตอนนี้ก็ตัวรถก็จะพร้อมทำงานแล้วนะครับ บุ้งกี่ครับ arm ยกบูม เอว ตัวเดินนะครับ ใช้เป็นตัวด้านบนนะครับ ตัวนี้ การควบคุมทุกตัวนะครับ ของ control ทุกตัวจะควบคุมตามมือ speed ตามมือนะครับเร่งช้าตามมือ ลองเล่นกันดูนะครับ การ clearing นะครับ สามารถขับแบบ clearing ได้ ตัก slope นะครับ นี่นะครับ ขุดดิน จะเล่นแบบไม่เปิดเสียงก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้รถมือสองคันนี้นะครับ ราคา 60,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าเป็นรถใหม่ก็ราคา 76,000 บาทนะครับ เพิ่มชุดเสียงนะครับ 3,990 บาท ตัวรถสั่งประกอบนะครับ เป็นรถใหม่สั่งประกอบอยู่ที่ 3-4 อาทิตย์นะครับนำเข้าอีก 1-2 อาทิตย์นะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ หรือ จะเป็นสั่งซื้อ <coughs> รุ่นอื่นๆนะครับ สั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 061-804-4186 นะครับ หรือว่าสแกนไลน์ QR code นะครับ ที่ขึ้นที่หน้าจอของท่าน สอบถามพูดคุยเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดตัวรถ หรือจะเป็นสินค้าอื่นๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ